เมื่อเร็วๆนี้ บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน Kick-off โครงการปรับภูมิทัศน์ @คลองเปรมประชากร เพื่อร่วมกันสร้างพื้นที่สีเขียว ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา โดยมีนายฉัตรชัย พรหมเลิศ ประธานกรรมการ นายอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์ CEO ปตท.พร้อมด้วยคณะกรรมการผู้บริหาร และพนักงานปตท.กว่า 300 คน ร่วมปลูกต้นไม้ ณ ถนนกำแพงเพชร 6 แขวงทุ่งสองห้อง เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร โดยนายอรรถพลกล่าวว่า ปตท.ตั้งใจให้พื้นที่แห่งนี้สร้างความสงบร่มเย็นให้กับประชาชนในพื้นที่ รวมถึงสร้างการเติบโตให้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของคนเมือง โดยคำนึงถึงระบบนิเวศที่ยั่งยืน พร้อมยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชน โดยได้จัดเตรียมต้นไม้ใหญ่และกล้าไม้รวมกว่า 300 ต้น สลับกับพุ่มไม้ขนาดกลางรวมพันไม้กว่า 54 ชนิด มาปลูกเพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียว โดยแนวทางการปลูกต้นไม้จะเป็นการจัดสรรโครงสร้างของต้นไม้ตามธรรมชาติ อนุรักษ์ต้นไม้เดิมในพื้นที่ และปลูกเพิ่มเติมตามแนวคิดของการใช้ต้นไม้ในโครงการ คือต้นไม้เฉลิมพระเกียรติ ต้นไม้พื้นถิ่นลุ่มแม่น้ำภาคกลาง ต้นไม้สำหรับพื้นที่แก้มลิงชีวภาพ และต้นไม้เพื่อสิ่งแวดล้อม ปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต